สวัสดีครับพบกับผมนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ในเส้นทางเข้าไปหมู่บ้านบุงแมลง ตำบลหมูแรงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นบรรยากาศของการเดินทางนะครับวันนี้จะพามาเลาะนะครับทางริมมูลบรรยากาศแบบ ย้อนยุคหน่อยนะครับเหมือนบรรยากาศเก่าๆนะเส้นทางเส้นนี้ ใช้งานเฉพาะชาวบ้านที่รู้เส้นทางนะครับเดี๋ยว เราจะพาไป เส้นทางริมมูลตอนนี้เป็นเส้นทางเข้าระหว่างหมู่บ้านนะครับก็ ตัดมาจาก บ้านคำนกเป้านะครับตรงนี้แหละครับเลยโรงเรียนบ้านคำนกเป้ามาเลี้ยวซ้ายนะครับเส้น ที่ไปช่องเม็กแหละครับจากอุบลไปช่องเม็กนะครับนี่คือ การเดินทางในเส้น ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเส้นทางเส้นนี้ผม ชอบดีนะครับดูเขียวแล้วก็ต้นไม้เยอะนะครับแล้วทุ่งนาแถวนี้ก็ยังเป็นคันนาเก่าๆเหมือนคันนาทีๆนะครับ เป็นยังมีความเป็นโบราณให้เห็นนะครับ เรียกว่า ชอบบรรยากาศเก่าๆนะครับมาอุบลครั้งนี้ก็ อยากบันทึก บรรยากาศนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับนี่คือ เส้นทางริมมูลนะครับซ้ายมือนะครับก็จะมีต้นเสียวเรียงรายนะครับขวามือก็เป็นไร่อ้อยนะครับของชาวบ้านนะครับ ไฟก็เข้าถึงนะครับนี่คือ เส้นทางลัดเลาะริมมูลนะครับระหว่างหมู่บ้านบุงแมลงหมู่บ้านพอกแล้วก็หมู่บ้านดูเชื่อมถึงกันนะครับอยู่เส้นในนะครับส่วนมากก็จะ เป็นคนในพื้นที่นะครับที่ใช้งานกันนะครับ ทางเข้าไร่เข้านานะครับแล้วก็ใช้ สัญจรหาปลาริมมูลนะครับ เส้นทางริมมูลก็เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับที่ ชาวบ้านยังสัญจรแล้วก็เป็นทาง ใช้ อยู่ถึงปัจจุบันนะครับก็เลยอยากบันทึกบรรยากาศไว้ในการผ่านเส้นทางเส้นนี้นะครับถ้าไม่มีคุณอานำทางมาวันนี้ก็ คงจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะครับนี่คือ ผมใช้รถเล็กนะครับเพราะว่ารถปิกอัพผมซ่อมอยู่ก็เลยจะขับช้าหน่อยเพราะว่าบางทีมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ อยากให้เห็นถึงความเก่านะครับบรรยากาศแบบนี้ ที่รถเข้าถึงอาจหลายพื้นที่อาจจะ มีเยอะแยะนะครับเส้นทางเส้นนี้แต่ว่าในส่วนตัวผมก็อยาก มันหายจากบรรยากาศแบบนี้ไปนานก็ อยากเก็บนะครับบรรยากาศไว้นะครับให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับบางทีก็อีกไม่กี่ปี ก็จะเจริญแล้วครับอาจจะทำคอนกรีตไปแล้วอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ อย่างเช่นทางเข้ามาจากบ้านพอกเองมาถึงริมมูลก็ทำแล้วนะครับเส้นนั้นที่ผมไปถ่ายเมื่อปีที่แล้วเองปีนี้ก็ทำแล้วขากลับมาปีนี้ก็ เป็นซีเมนต์แล้วนะครับเป็นทางซีเมนต์แล้วนะครับก็ถือว่าเจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือ การเดินทางในถนนริมมูลนะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์พื้นที่ตำบลบุ่งแมลงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เวลา หลุมลึกๆผมก็ค่อยๆหยอดนะครับ ค่อยๆไปนะครับใช้รถเล็กนะครับนี่มีแต่ป่าแก่นะครับป่าแก่ก็เป็นต้นไม้พื้นถิ่นอีกนะครับนี่ ต้นไม้ เรียกว่าป่าละเมาะแล้วกันนะครับ ป่าอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับแล้วก็มีทุ่งนานี่นะครับชาวนากำลัง ทำนาปังนะครับ สูบน้ำเข้านานะครับ ไม่รู้ว่านาปังกี่เดือนนะระยะเวลา4 หรือ 5 เดือนนะครับ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวแต่ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่มทำกันแล้วนะครับริมมูลนะครับนี่ ฝั่งซ้ายมือของเราก็เน้นอีกทีนะครับเป็นแม่น้ำมูลเลยนะครับนี่ห่างจากเส้นทางตรงนี้ไปไม่ประมาณ50 เมตรนะครับนี่ ก็จะเป็นมูลนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนชาวบ้านก็ออกมาทำนานะครับ หว่านข้าวนะครับนี่นาปังก็หว่านนะครับ ก็ยังมีนาดำอยู่แต่ว่าเป็นบางเจ้านะครับ นี่น้ำนะครับ ใช้น้ำมูลนะครับ หลากหลายอาชีพนะครับชาวบ้านที่นี่มีทั้งสวนปาล์มมีทั้ง ไร่อ้อยนะครับ สวนยางนะครับเลี้ยงปลากระชังทำนานะครับ โอ้ค้าขายนะครับ นี่ครับน้ำที่ผันมาจากมูลนะครับนี่ นะครับเศรษฐกิจดีนะครับที่หมู่บ้านแห่งนี้ตำบลนี้นะครับ แล้วก็มีอาชีพทั้งปีนะครับ อาชีพที่นี่แหละครับ จับหลังการเก็บเกี่ยวก็มาทำนาต่อเลยอยู่แบบนี้มาหมุนเวียนนะครับมีรายได้หมุนเวียนนะครับคือต้องขยันนะใครเป็นลูกเขยที่นี่ก็ ต้องมีความขยันนะครับ ถ้าอยู่ในแบบวิถี ชาวบ้านพื้นถิ่นจริงๆนะครับ เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับกับบรรยากาศเส้นทาง ริมมูลนะครับ นี่ครับสวยนะครับ เรียกว่าเป็นทางเก่านะครับของชาวบ้านที่ใช้งานนะครับเรียกว่าทางโบราณก็ได้นะครับผมนี่ชอบถ่าย ทำคลิปทางโบราณมากเลยนะครับพวกดินทรายเนี่ยเหมือนปั่นจักรยานเคยผ่านแต่ก่อนเนี่ย ชอบเก็บบันทึกความทรงจำไว้แบบนี้นะครับ วัยรุ่นยุค 90 นะครับก็ได้ เห็นในบรรยากาศในยุคนั้นเนี่ยผ่านความลำบากมาเยอะนะครับในการใช้ชีวิตนะครับแต่ก็มีความสุขดีนะครับรู้ว่ามันลำบากอยู่แต่มันก็สุขในช่วงนั้นนะครับ เอาละครับเราจะเข้าสู่ถนนตัดมาจากหมู่บ้านพอกนะครับเพื่อจะไป หามูลนะครับนี่คือ การเดินทางในเส้นทางริมมูลนะครับหรือว่าทางโบราณนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ เปลี่ยนบรรยากาศมา ชมเส้นทางแบบนี้บ้างนะครับ เราเคยแต่รีวิวเส้นทางหลักหรือว่าเส้นทางรอง ในเส้นทางต่างๆที่เราเดินทางนะครับเรามาดูเส้นทางแบบนี้บ้างนะครับนี่ครับ เป็น3แยกแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อไป แม่น้ำมูลนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศเก่าๆนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ